สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ Win Your Way พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวและแนวคิด เพื่อสร้างเส้นทางสู่ความสำเร็จในแบบของคุณเองค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่า ชีวิตของคนเราเนี่ย มันขับเคลื่อนด้วยโชคชะตา หรือว่าความพยายามกันแน่ บางคนบอกว่าต้องขยันสิถึงจะสำเร็จ แต่อีกหลายคนก็บอกว่า ถ้าไม่มีโชคช่วยทำให้ตายยังไงก็ไม่รุ่ง วันนี้เรามีเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่ชีวิตของเขาเหมือนเป็นบทพิสูจน์ของคำถามนี้เลยค่ะ เขาคือตำนานเพลงพังร็อก ที่เริ่มต้นชีวิตจากการเป็นพนักงานร้านไอศครีมค่าแรงขั้นต่ำ แต่กลับพลิกผันไปสู่การเป็นศิลปินระดับโลก ที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดคนหนึ่ง เรื่องราวของเขาคนนี้จะทำให้เราได้ฉุกคิดว่า จริงๆ แล้ว โชคกับความพยายามมันทำงานร่วมกันยังไงค่ะ ผู้ชายคนที่เรากำลังจะพูดถึงคือ Henry Rollins นักร้องนำของวงพังในตำนานอย่าง Black Flag ค่ะ แต่ก่อนที่เขาจะกลายเป็นไอคอนบนเวที ชีวิตของเฮนรี่ในช่วงวัยรุ่นนั้น ธรรมดา ธรรมดาจนน่าใจหายเลยล่ะค่ะ เฮนรี่เล่าว่า หลังจากเรียนจบมัธยม เขาก็ไม่ได้เรียนต่อมหาลัย เพราะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางของเขา และที่สำคัญคือ ไม่มีเงินพอสำหรับค่าเล่าเรียนแพงๆ เขาก็เลยกลับไปทำงานใช้แรงงานค่าแรงขั้นต่ำเหมือนที่เคยทำมาตลอด ชีวิตของเขาในช่วงปลายยุค แปดสิบ ถึงต้น แปดสิบ คือการเป็นผู้จัดการร้านไอศครีมฮาเกนดาสในวอชิงตันดีซีค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ชายหนุ่มวัย ยี่สิบ ที่ทำงาน สี่สิบถึงหกสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ได้ค่าแรงแค่ชั่วโมงละไม่กี่เหรียญ อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ ที่แชร์กับเพื่อน มีรถเต่าโฟล์คสวาเกนเก่าๆคันหนึ่ง กับคอลเลกชันแผ่นเสียงเป็นของมีค่าไม่กี่อย่างในชีวิต เฮนรี่มองชีวิตตัวเองในตอนนั้น แล้วก็ยอมรับกับตัวเองว่า นี่คงเป็นชีวิตที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันจะมีได้แล้วล่ะ อนาคตของเขาอย่างมาก ก็อาจจะแค่ลาออกจากร้านไอศครีม ไปทำงานในร้านแผ่นเสียงของเพื่อน เพราะอย่างน้อยก็ได้อยู่กับสิ่งที่รัก แต่สุดท้ายมันก็ยังคงเป็นชีวิตของคนทำงานค่าแรงขั้นต่ำวันยังค่ำ เป็นชีวิตที่ต้องยืนทั้งวัน ทำงานหนัก และแทบไม่มีอะไรเหลือเป็นชิ้นเป็นอันเมื่อถึงสิ้นเดือน มันเป็นความรู้สึกของการยอมจำนนต่อโชคชะตา ที่มองไม่เห็นทางไปต่อ แต่ละวันหนึ่ง โชคชะตาก็มาเคาะประตูหาเขาจริง ๆ ค่ะ เรื่องมันเริ่มจากที่วง Black Flag ซึ่งเป็นวงโปรดของเขามาก ๆ กำลังจะไปเล่นคอนเสิร์ตที่นิวยอร์ก แต่ไม่ได้มาเล่นที่วอชิงตันดีซีที่เขาอยู่ ด้วยความเป็นแฟนตัวยง เฮนรี่ก็ไม่ลังเลที่จะโบกรถติดไปนิวยอร์กเพื่อดูวงที่เขารักให้ได้ และในคืนนั้นเอง ด้วยความคึกคะนองและรักในเสียงเพลง เขาทำในสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลค่ะ เขากระโดดขึ้นไปบนเวที และคว้าไมค์มาร้องเพลงกับวงโปรดของเขาหนึ่งเพลงถ้วน มันเป็นแค่เพลงเดียวสั้นๆ ก่อนที่เขาจะต้องรีบกลับไปทำงานกะดึกที่ร้านไอศครีมต่อ แต่การกระโดดขึ้นไปบนเวทีในครั้งนั้น มันได้สร้างแรงสั่นสะเทือนที่เขาเองก็คาดไม่ถึง ไม่กี่วันต่อมา ขณะที่เฮนรี่กำลังทำงานอยู่ในร้านไอศครีมตามปกติ เสียงโทรศัพท์ของร้านก็ดังขึ้น ปลายสายคือสมาชิกวง Black Flag พวกเขาโทรมาบอกว่า พวกเรากำลังหานักร้องคนใหม่อยู่ สนใจมาออดิชั่นไหม คืนนั้นที่นายขึ้นมาร้องบนเวทีน่ะ มันสุดยอดไปเลยนะ คุณผู้ฟังลองจินตนาการถึงวินาทีนั้นดูสิคะ เฮนรี่เล่าว่า เขามองไปที่ตักไอศครีมในมือ มองผ้ากันเปื้อนที่เต็มไปด้วยคราบช็อกโกแลต แล้วก็มองไปยังอนาคตของตัวเองที่ผูกติดอยู่กับค่าแรงขั้นต่ำ กับอีกทางเลือกหนึ่ง คือการไปออดิชั่นกับวงดนตรีที่เขาคลั่งไคล้ที่สุดในชีวิต เขาคิดกับตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้นได้ หนึ่ง เขาอาจจะเสียรายได้ไปหนึ่งวันจากการขาดงาน ซึ่งก็แค่ไม่กี่เหรียญ สอง เขาอาจจะโดนปฏิเสธและรู้สึกเสียหน้าต่อหน้าฮีโร่ของเขา ซึ่งสำหรับวัยรุ่นคนหนึ่งที่คุ้นเคยกับความผิดหวังอยู่แล้ว ความอับอายมันก็แค่เรื่องธรรมดา เมื่อชั่งน้ำหนักดูแล้ว มันไม่มีอะไรต้องเสียเลย เขาจึงตัดสินใจคว้าโอกาสนั้นไว้ เฮนรี่เดินทางไปนิวยอร์ก เข้าไปในห้องซ้อมเล็กๆ ในย่านอีสต์วิลเลจ แล้วก็ระเบิดพลังทั้งหมดที่มีอยู่ออกมา เขาร้องเพลงของ Black Flag ทุกเพลงที่วงมี สองรอบติดกัน หลังจากนั้นวงก็บอกให้เขานั่งรอ แล้วพวกเขาก็หายไปประชุมกัน สิบ นาที สิบ นาทีนั้นคงเป็น สิบ นาทีที่ยาวนานที่สุดในชีวิตของเขาเลยนะคะ แล้วพวกเขาก็กลับมาพร้อมกับคำพูดที่ว่า โอเค นายได้งานนี้ เฮนรี่ถามกลับไปอย่างงงๆว่า หมายความว่ายังไง คำตอบที่ได้คือ นายน่ะ คือนักร้องนำคนใหม่ของวง Black Flag แล้วชีวิตต้องทำยังไงต่อ พวกเขาบอกว่า ก็กลับไปลาออกจากงานซะ เก็บข้าวของ แล้วมาเจอกันบนถนน เรากำลังจะออกทัวร์กันแล้ว และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของตำนานค่ะ จากพนักงานร้านไอศครีม Henry Rollins กลายเป็นฟรอนต์แมนของวงพังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดวงหนึ่งในประวัติศาสตร์ พอฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนก็คงคิดว่า โห โชคดีจังเลย ใช่ค่ะ มันคือโชคดีมากๆ แต่นี่คือประเด็นสำคัญที่ Win Your Way อยากจะชวนคุณผู้ฟังมาเจาะลึกกันค่ะ ประเด็นแรกคือ โชคก็เหมือนประตูที่เปิดออก แต่ถ้าเราไม่ตัดสินใจก้าวเข้าไป ประตูนั้นก็ไม่มีความหมายอะไรเลย การที่วง Black Flag โทรมาหา มันคือโชค แต่โชคนั้นมันไม่ได้ลอยมาจากฟ้าเฉยๆนะคะ มันเกิดขึ้นเพราะ เฮนรี่ลงมือทำบางอย่างต่อนหน้านั้น เขาเป็นแฟนเพลงตัวยง เขาลงทุนลงแรงเดินทางไปดูคอนเสิร์ต และที่สำคัญที่สุด เขากล้าพอที่จะกระโดดขึ้นไปบนเวที เขาพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่โชคจะมองเห็นเขาได้ ถ้าคืนนั้นเขานั่งดูเฉยๆเหมือนคนอื่น เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ค่ะ มันทำให้เราเห็นว่าโอกาส มักจะเข้าข้างคนที่มีความพร้อม และกล้าที่จะแสดงตัวตนออกมา ประเด็นที่สองที่น่าสนใจมากๆ คือคำพูดของเฮนรี่เองที่บอกว่า ผมไม่ได้มีพรสวรรค์ แต่ผมมีความอึด หรือ I don't have talent I have tenacity นี่คือ keyword สำคัญของความสำเร็จในแบบของเขาเลยค่ะ เขาไม่ได้มองตัวเองว่าเป็นนักร้องที่เสียงดีที่สุด หรือเก่งกาจกว่าใคร แต่เขารู้ว่าเขามีความมุมานะ มีวินัย และมีความมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ หลังจากที่เขาได้โอกาสนั้นมา เขาไม่ได้นั่งกระดิกเท้ารอความสำเร็จนะคะ เขาทุ่มเททำงานอย่างบ้าคลั่ง ทั้งทำเพลง ออกทัวร์ เขียนหนังสือ เปิดบริษัทสิ่งพิมพ์ของตัวเอง รับงานแสดง รับงานพากย์เสียง คือเขาพูดว่า yes กับทุกโอกาสที่เข้ามา ทำไมเขาถึงทำขนาดนั้น เพราะเขารู้ดีว่าถ้าเขาพลาด เขามีอะไรที่ต้องกลับไปหา นั่นก็คือชีวิตในร้านไอศครีม การที่เขาไม่เคยลืมว่าตัวเองมาจากจุดไหน มันกลายเป็นแรงผลักดันมหาศาล ที่ทำให้เขากระหายและถ่อมตัวอยู่เสมอ เขาตระหนักดีว่า คนอย่างเขาที่ไม่ได้มีแต้มต่ออะไรในชีวิต ต้องทำงานหนักกว่าคนอื่นสามเท่า ต้องไปถึงก่อนเวลาเพราะกลัวหลงทาง ต้องเรียนรู้จากการลงมือทำและสังเกต มากกว่าจะพูดเยอะๆ มันสะท้อนแนวคิดที่น่าคิดตามมากเลยค่ะ คือเราหลายคนมักจะรอให้ตัวเองเก่งพอ หรือมีพรสวรรค์ก่อน ถึงจะกล้าทำอะไรสักอย่าง แต่เรื่องของเฮนรี่บอกเราว่า บางทีสิ่งที่สำคัญกว่าพรสวรรค์ก็คือความอึด ความสามารถที่จะกัดไม่ปล่อย ทำซ้ำๆ เรียนรู้จากความผิดพลาด และทำงานหนักกว่าคนอื่นในขณะที่พวกเขากำลังพักผ่อน
และอีกประเด็นสุดท้ายคือ การมองชีวิตเหมือนเกมที่ต้องเอาตัวรอด เฮนรี่เคยพูดว่า เขาไม่ได้มองตัวเองเป็นคนอเมริกัน แต่เป็นนักเอาตัวรอดในอเมริกา เขาไม่ได้มองว่า อเมริกาคือสถานที่ที่เขาแค่อาศัยอยู่ แต่มันคือวิดีโอเกมที่เขาต้องเล่นเพื่อเอาชีวิตรอดให้ได้ ซึ่งหมายความว่า เขาต้องวางแผนสำรองเสมอ ต้องมีแผน B C D E F G เตรียมไว้ เพราะเขารู้ดีว่า โลกนี้มันไม่ได้ง่าย และสำหรับคนอย่างเขา ความล้มเหลวอยู่ใกล้แค่เอื้อม มุมมองแบบนี้อาจจะฟังดูเครียดนะคะ แต่ในอีกแง่หนึ่งมันคือการบังคับให้ตัวเอง active อยู่ตลอดเวลา ไม่ประมาท และมองหาลู่ทางใหม่ ๆ เสมอ มันคือการเปลี่ยนจากผู้ถูกกระทำโดยโชคชะตา มาเป็นผู้เล่นที่พยายามจะควบคุมเกมชีวิตของตัวเองให้ได้มากที่สุด เรื่องราวของ Henry Rollins จึงไม่ใช่แค่เรื่องของโชคที่หล่นทับ แต่มันคือมหากาพย์ของความพยายามที่มาเจอกับโอกาสที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสม มันคือเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่เปลี่ยนโชคให้เป็นจุดเริ่มต้น และใช้ความอึดเป็นเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนชีวิตไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง จาก Day One ที่เขามองที่ตักไอศครีมแล้วเห็นทางตันในอนาคต มาถึงวันนี้ที่เขาได้สร้างสรรค์ผลงานมากมาย และเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลก
แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ ในชีวิตของเรามีโอกาสครั้งไหนบ้าง ที่เราปล่อยให้มันหลุดลอยไป เพราะคิดว่าเราไม่ดีพอ หรือไม่กล้าพอที่จะก้าวออกจาก comfort zone เรื่องราวของเฮนรี่ในวันนี้ อาจจะเป็นเครื่องเตือนใจให้เราลองกลับมามองดูตัวเองอีกครั้ง บางทีโอกาสครั้งสำคัญครั้งต่อไป อาจจะรอเราอยู่หลังประตูบานถัดไปก็ได้ ขอแค่เรากล้าที่จะเดินไปเคาะ และผลักมันเข้าไปเท่านั้นเอง ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจและชวนคิดแบบนี้ อย่าลืมติดตาม Win Your Way นะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย และถ้ามีเรื่องราวของใครที่อยากให้เรานำมาเล่าสู่กันฟัง ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ